ให้เป็นนักเมตตาให้ผูกไว้ที่ข้อมือนะครับผู้หญิงให้ผูกข้อมือซ้ายผู้ชายผูกข้อมือขวา ใครอธิษฐานให้เป็นนักแคล้วคลาดให้ไปผูกไว้ในรถใครอธิษฐานให้เป็นนักมหาโภคทรัพย์ให้ไปไว้ในกระเป๋าสตางค์ เมื่อท่านนะครับเดิน
ครับผม
ศรัทธานะครับท่านจะใส่เท่าไหร่ก็ได้
วันนี้นะครับมาทำบุญกันบ้างนะครับผม
แต่ท่านใดนะครับที่ตั้งใจจะอุทิศกุศลและท่านมาถูหนึ่งร้อยบาทท่านจะได้เส้นไหมดวงเศรษฐีหนึ่งเส้น
ที่นี่นะครับ แถว นะครับ
เส้นไหมดวงเศรษฐีนั้นนะครับถ้าท่านอธิษฐานให้เป็นนักเมตตาให้ผูกไว้ที่ข้อมือ
อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมก็จะเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ผู้หญิงให้ผูกข้อมือซ้ายผู้ชายให้ผูกข้อมือขวา
แล้วก็ ศิษยานุศิษย์นะครับ
ใครอธิษฐานให้เป็นนักแคล้วคลาดให้ไปผูกไว้ในรถ
ทั่วประเทศนะครับผมที่นับถือ นะครับ
ใครอธิษฐานให้เป็นนักมหาโภคทรัพย์ให้ไปไว้ในกระเป๋า
พระอาจารย์นะครับผมก็จะเป็นวัด เดิมบาง
นะครับ
นางบวชนะครับเดี๋ยวไปดูป้ายวัดดีกว่าเนาะ
ลำดับต่อไปนะครับจะเริ่มเรียกนะครับ
นะครับ ที่นี่นะครับเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง
นักแลนะครับ
ถึงหนึ่งพันสองร้อย
ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งพันสองร้อยเตรียมดูบัตรคิวของท่านด้วยนะครับ
วัด เดิมบางนะครับคงคารามวัดวัดวัดเดิมบางคงคารามนะครับผม
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งศูนย์สามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
นี่ประมาณนี้
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
ประมาณนี้นะครับผม
หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
เดี๋ยวไปลงยันกันนะครับผมไปลงยันกัน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์
โอ้วันนี้เยอะมากนะครับ เนี่ยถ้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
หนึ่ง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 
ทาง ทางผมเองนะครับได้ติดต่อทางทาง
หนึ่ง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 
แอดมินหรือว่าทาง
หนึ่งหนึ่ง
ศิษย์ของวัดนะครับว่า
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
หนึ่ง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 
ท่านอาจารย์เขาจะอยู่นะครับผมท่านพระอาจารย์เขาจะอยู่แต่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะก็คือไม่เขาจะไม่ว่างนะครับผมเราก็ต้องมาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ
หนึ่ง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 มีฮะ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์
ก่อนมานะครับพี่เพื่อนนะครับผม จุดรับบัตรคิวนะครับเราต้องมารับบัตรคิวที่นี่ก่อนนะครับ เริ่มเวลาหก นาฬิกานะครับถึงสิบหกนาฬิกานะครับตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกเอ่อถึงสี่โมงเย็นนะครับประมาณนี้
เรียกแค่หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ก่อนนะครับ
จุด
ขันครูก็ยกร่วมกันนะครับยกของใครของมันนะครับ
รับแลกเงินนะครับเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมสามสิบนาทีเป็นต้นไปประมาณนี้นะนะตามป้ายเลยนะครับผม
ไม่ยกร่วมกัน ดวงใครดวงมันนะครับอธิษฐานขอเอาเอง
อืม เนี่ยเขาว่าเอาโฉนดที่ดินมาให้เจิมมาให้ลงยัน
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสี่
ใครขั้นท่านไหนอธิษฐานอย่าง อยากอยาก อยากตั้งใจอธิษฐานอะไรทำอะไรนะครับผมค้าขาย
หนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่ง
หรือจะขายที่ดินนะครับผมก็เอาโฉนดที่ดินมาเจิมมาลงยันมาลงนะนะครับผม
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด แม่คุณแม่รอตรงโน้นเดินไม่ไหว
เนี่ยเขาว่าประสบ
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองแปด
เขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จ นะครับผมสำเร็จผล ใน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 ยัน
เดินมา
ผมขออนุญาตดูหนะครับผมขออนุญาตดูนะครับ
อันนี้ของใครของคุณแม่
ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
แล้วมากี่กี่
โน้นั่งเก้าอี้นะ
สองครั้ง
มาสองครั้งสองครั้งก็
ครับ
ที่
คือได้ยัน
สองครั้งต้องได้สองสองฝ่ามือ
ขายครูตรงนู้นคนนะ
แล้วทีนี้
ถ้าครั้งแรกอะได้ฝ่ามือเดียว
สองเจ็ดนี่ฮะหนึ่งหนึ่งสองแปดหนึ่งหนึ่งสองเก้า
อ๋อ ครั้งแรกได้ฝ่ามือเดียว แล้วก็ครั้งที่สองก็
และได้สองสองฝ่ามือเลย
แล้วมีมีทั้งหมดกี่ครั้งครับ
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
ฮะ
มีทั้งหมดกี่ครั้งครับ
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสอง
อ๋อแล้วแต่เรา
แล้วแต่เราใช่ไหม
มันเติมได้ตลอด
หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสองหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งสามสี่
อ๋อ แล้วอธิษฐานอะไร สำเร็จผลใช่ไหมครับ
อ๋อก็ก็ขอทานให้
หนึ่งหนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามหกหนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงอะไรเงี้ยนะ
อืมครับครับ
มีโชคมีลาภ
อ๋อนี่ครับผมศิษยานุศิษย์ของของท่านพระอาจารย์เนาะ
สุขภาพแข็งแรงใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับผม
มามาวันนี้ก็มาเจิมป่ะ
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม
ครับผมกะว่าจะมาเจอเหมือนกันครับผม
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อไปไป
ครับ
เอา
ไปกด
ผมครับผม
หนึ่งสี่ศูนย์
คิวเลย
อ่า
เดี๋ยวรอเขาเรียกไวไวไว
หนึ่ง
อ๋อไปใช่ไหมครับ
ไวมาก
หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับ อืม
หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์
เนี่ยประมาณนี้นะครับผม
ต้องยกแขนคู่กันครับหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
มาทั่วประเทศนะครับมาที่นี่นะครับวัดเดิมบางนะครับผมที่ตั้งก็อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ
สอง หนึ่งหนึ่งสี่สาม หนึ่ง สี่สาม
พิมพ์ว่าพิมพ์ว่าวัดเดิมบาง คงคารามนะครับผม
หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้า
เนี่ยประมาณนี้นะครับบรรยากาศนะ
หนึ่งหนึ่งสี่หกหนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งสี่
ประมาณนี้ ไหนเบอร์ไหน เอามาดูเบอร์ดิ โอ้โห
หนึ่งสองหกสี่
อันนี้คิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็
เป็นพันเลยเหรอเป็นพันคนเลยเหรอ
หนึ่งสองหกสามใช่เป็นพัน รับถึง
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนาะ
บ่ายสองเปล่า
ตอนนี้บ่ายสองปิดสี่โมง
ปิดสี่โมงรับบัตรคิวปิดสี่โมงแต่ว่าเลิกเจิมมาถึงหกโมงเย็น
อ๋อ เลิกเจิมสิบแปดนาฬิกา
อืมแต่ว่าบัตรคิวได้แค่สี่โมงเย็น
ตรง บัตรคิวได้แค่สี่โมงเย็นนะครับโอ้โห วันนี้เป็นวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ล่ะมีไหม
มา วันอาทิตย์ต้องดูตามบางทีครูบาเขาไม่อยู่
คือตาม คำล่ำลือนะครับมาที่นี่นะครับผมมีบนอะไรบ้างนะมีแล้วแต่เราจะอธิษฐานใช่ไหม
ใช่ ถ้าสมมุติว่าเราจะขายที่ขายทางเนี้ยขายบ้านเนี้ยเราก็ให้ท่านเจิมที่ใบโฉนดให้โฉนดที่ดิน
อืม อืมแล้วก็ลงณมือตรง
ใช่ ถ้าสมมุติว่าสำเร็จผลก็ต้องจ้างนางรำมา
อืม
นางรำมาชุดหนึ่งมารำให้ท่าน
เหรอ อันนี้คือเราครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครั้งแรก
ครั้งแรก
จริงๆแล้วถ้าอยากจะให้สำสำสำลิดเลยก็คือเก้าครั้ง
เก้าครั้งเลยใช่ไหมอ๋อตามตามตามที่ว่าคนเขามา
ใช่ ใช่ที่พี่ๆเขามาแล้วเขาบอกนะ
ใช่ไหม
อืมเก้าครั้งก็เหมือนเก้าหน้าเลขเก้าอ่ะ
อ๋อ อ่าท่านไหนอยากมานะครับผมก็อำเภอเดิมบางเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ตั้งก็คือวัดคงคาไอ้วัดอ่าวัดเดิมบางนะครับคงคารามนะครับผมพิมพ์เข้า
วัดเดิมบาง
Google Map เลยนะครับผมขึ้นมาที่นี่เลยนะครับมามาถึงหน้าวัดเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับศิษยานุศิษย์นะครับทั่วประเทศนะครับเขามาเยอะมากดาวดาวลงดารามาเพียบเลย
ใช่ คนเยอะมากก็ดูดิ บัตรบัตรคิวเป็นพันเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อืมบัตรคิวเป็นพันเลยนะครับผม
เนี่ยใกล้ถึงเราแล้วเนี่ย
เนี่ยคือคือวันเสาร์แล้วเนี่ยประมาณนี้
มาแป๊บเดียวเอง
นะครับ
ฝ่ามือเดียว
ฝ่ามือที่ท่านถนัดที่สุดนะครับไม่ว่าจะ
หืม
ซ้าย
เป็นทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ดี
ไวถือว่าไวมากนะไม่ได้รอนานนะไหม
นะครับ เมื่อท่านยืนชิดขอบโต๊ะนะครับลงตัวไปข้างหน้าแบฝ่ามือบ้าน
อืม
ร้อนดิคะ เร็วเหมือนกันเนาะ
คนเยอะมากนะครับ วันหนึ่งน่าจะหลายพันคนนะครับผม เนี่ย ศิษยานุศิษย์นะครับมาเรื่อยๆนะ
ร้อยหนึ่งนะครับสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สี่หนึ่งสองศูนย์ห้าหนึ่งสองศูนย์หก หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งเก้า หนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองสองสองหนึ่งสองสองสาม หนึ่งสองสองหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสาม หนึ่งสองอีกคุณครับเชิญครับเชิญครับ เชิญครับ เชิญครับ
กำแพงแสนเหรอ ที่ออกปั๊มน้ำมัน อ่าหนูก็มีสองมือใช่ไหม เอาแม่วางมากี่มือ สองมือคู่กันอ่าตัวเล็กแบวไว้
นะครับ
หนึ่งสองสี่ศูนย์ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ท่านใดที่มีบัตรคิวนะครับก่อนหนึ่งสองสี่ศูนย์ เรียนเชิญ นำบัตรคิวไปให้เจ้าหน้าที่แล้วก็เข้าแถวได้เลยนะครับ
ผมไม่เอา นายกเรียกไปตอบ
ท่านที่มาครั้งแรกก็อย่าลืมนะครับยื่นแค่ฝ่ามือเดียวเท่านั้นฝ่ามือใดฝ่ามือหนึ่งนะครับห้ามยื่นสองฝ่ามือ เมื่อท่านได้รับการยกขันครูแล้วทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับแต่ท่านใดที่ร่วมประสงค์ท่านขอความกรุณานะครับไม่เลยเสียที นะครับ
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วใช่ไหมเบอร์เขามา
เนี่ยก็ต้องให้เบอร์นะครับ
อ๋ออันนี้หนึ่ง
หนึ่งสองเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งสองเจ็ดสามหนึ่งสองเจ็ดสี่ หนึ่งสองเจ็ดห้าหนึ่งสองเจ็ดหกหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดแปด หนึ่งสองเจ็ดเก้า
พี่พี่อธิษฐานใช่ไหมอธิษฐานแล้วก็ซื้อหวยถูกใช่ไหมหรือไง
หรือว่าหรือว่าไม่ได้อธิษฐานซื้อตามที่ตัวเองนั่น
สองเก้าสามหนึ่งสองเก้าสี่หนึ่งสองเก้าห้า หนึ่งสองเก้าหกหนึ่งสองเก้าเจ็ด
พี่มาพี่มาจากไหนเนี่ย
หนึ่งสองเก้าเก้า
ด่านช้าง
อ๋อด่านช้าง
หนึ่งพันสามร้อย
นี่นะครับผมมาก็ถูกหวยกัน
เรียกถึงหนึ่งพันสามร้อยครับ เรียกถึงหนึ่งพันสามร้อยก่อนนะครับหนึ่งพันสามร้อย
ยังครับลุง มาหมด มาสองสิบ
คนเยอะมาก
ไวนั้นอ่ะ
หืม
น้องจ๋าเวลาพระครูบายกปากกาแล้วนะเก็บมืออย่างนั้น
ไวไหม นี่นะครับ ต่อ ต่อคิวกัน
แล้วมีโฉนดมีอะไรยื่นมาต่อจาก
โอ้ไม่เอาโฉนดมาด้วยเหรอ เอาโฉนด
มาทำอะไรมาขายเหรอ
อ๋อ เออเอาโฉนดมาขาย ไม่เอาโฉนดมาด้วยเนาะลืม <laughs> อยากจะขายบ้านขายที่ขายขายทางนะครับผมก็เอาโฉนดมาด้วยนะครับผมอืม ประมาณนี้
อนุโมทนาบุญกับคุณมงคล คุณเอมออน นายแพทย์พีรพลหม่อมศิลา มอบเงินสนายแพทย์พีรพลหม่อมศิลาจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกถึงสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเอ่อขอ
ซ้าย ซ้ายเอาสองท้ายเข้ามา ยืนติดโต๊ะครับ เอาสองท้ายเข้ามาเลยครับ ยืนติดโต๊ะครับยื่นมือไว้ใกล้ เอาขวาเลยครับ
หัวแล้วยื่นกระบาลจะพอกิน
เอาสองท้ายเข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวครับ
คนขอโอนก็เม็ดก็แม่ให้จ่ายนะถูกถูก เออจะไปกระเม็ดกระแม่ทำไมเขาให้มาเท่าไหร่
เดี๋ยวติดโต๊ะยื่นมือสุดขอบโต๊ะเลยครับ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านี้ไอ้ยี่สิบแปดนี้ผมยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะ
ไปกลับบ้านแล้ว อืมอืม เดี๋ยวไปนึงไปนึง
คุณน้องจ๋ามาครั้งแรกมือเดียวก่อนนะเช็ดมือให้แห้งนะพอได้มือแล้วก็เอาสิ่งของมาเออวัตถุมงคลมา
เนี่ย
ป้ายร้านค้ามีไหมกระโดดที่ดินมีไหม
นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวต้องมาเรื่อยๆเนาะ ถึงเก้าครั้งไปเลย
ต้องมาให้ครบเก้า
ไปสุดท้ายนะครับเราก็ต้องมาทำบุญกับ หมอชีวุกเนาะเขาเรียกว่าชีวุกนะครับผม ถวายนะครับ จตุปัจจัยนะครับแล้วก็อธิษฐานนะครับผมเอามือหรือว่าเอาศีรษะเราไป แตะกับ แขนหรือว่าเอาหน้าผากเราไปติดกับไม้เท้านะครับผมประมาณนี้เนี่ยแตะด้วยแตะด้วยแตะ แตะเออ
สามารถเอาไปขอพรพระท้าวเวสสุวรรณได้แต่ถ้าท่านไหนต้องการยอดขายเป็นจำนวนเงินนะครับอย่างที่ใจหวังก็ให้บนนะครับอาจจะบนด้วยข้าวสาร นะครับหรือน้ำแดงก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะบนด้วยข้าวสารนะเพราะว่าการบนด้วยข้าวสารเนี่ยจะสามารถน ส่งมอบให้แก่ผู้ยากไร้แล้วก็ทางโรงเรียนต่างๆวัดต่างๆที่มาร่วมงานความช่วยเหลือนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญนะครับ ท่านแรกยื่นมือเดียวเท่านั้นนะครับท่านรีบส่งให้เด็ดขาดเลยนะครับ